พัดลมไอเย็นอาการเปิดไม่ติด ปรับไปที่เบอร์1ไม่ติด กด water pump water pump ก็ไม่ทำงาน ถ้าสองอย่างไม่ทำงานแสดงว่าสายไฟขาด เพราะว่าถ้าพัดลมเสียปั๊มจะต้องทำงาน อาการนี้สรุปได้เลยว่าสายไฟขาดที่จุดใดจุดหนึ่งทำการวัดหาสายขาด การตรวจเช็คสายไฟว่าขาดตรงไหน ให้ใช้ปลั๊กพ่วง จากนั้นก็ใช้ไขควงวัดไฟ จะเห็นเครื่องหมายสายฟ้าขึ้นมาแสดงว่าตรงนี้มีไฟค่อยๆเลื่อนไปตามสาย มาถึงตรงนี้สัญญาณสายฟ้าหายไป แสดงว่าขาดอยู่บริเวณนี้
ให้ตัดสายตรงนี้ออก แล้วต่อเข้ากับปลั๊กตัวผู้ใหม่ ก็จะใช้ได้ครับ
จากนั้นทำการสลับสายปลั๊กพ่วง วัดสายอีกเส้นว่าขาดหรือไม่ สัญญาณสายฟ้าปรากฏขึ้นมา แสดงว่าตรงนี้ไม่ขาด ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงต้นทางเลย สัญญาณสายฟ้านะครับยังมาอยู่ ยังมาอยู่ ตรงนี้มีโวลต์ขึ้นด้วย แสดงว่าตรงนี้มีความชื้นนะครับ เมื่อผมจิ้มเข้าไปตรงนี้มีไฟ220 โวลต์ ตรงนี้จะมีไฟ220 โวลต์เต็มๆ สายเปลือยยังอยู่ข้างใน ให้ใช้ลองมือสัมผัสดู ดูดเราก็จะกระตุกออกมาอย่างนี้ครับไม่ติดกับมัน นี่แตะแล้วมันไม่ดูดครับ การจะเช็คตรงนี้จะต้องถอดรองเท้าด้วยครับ ถ้าจะทดสอบไฟรั่วว่ามันดูดเราหรือไม่เราจะต้องถอดรองเท้าแบบนี้แล้วก็ใช้หลังนิ้วสัมผัส เวลาดูดเราก็จะ กำหลุดออกมาไม่ติดกับสายไฟ สังเกตตรงนี้จะมีเหมือนน้ำอยู่นี้ครับ ส่องไปดูแล้วครับไม่มี เห็นทองแดงของสายไฟ แสดงว่าเขาไม่ได้เปลือยสายไว้บริเวณนี้ครับ สายจะต้องอยู่ข้างในแต่ที่วัดไฟได้220เพราะว่ามันมีน้ำซึมออกมาครับไฟมันจะวิ่งตามน้ำออกมาแล้วจะค่อยๆลดแรงดันลงมาเรื่อยๆตรงนี้ปากทางนี่จะมี220แล้วเมื่อไหลลงมามันก็ค่อยๆลดลงมาลดลงมาลดลงมา ตามความชื้นของสาย จนเหลือเฉพาะสัญญาณสายฟ้าเท่านั้น ทำการขยับสายไฟ ทำงานแล้ว พัดลมทำงานปั๊มทำงาน เป็นที่สายขาดบริเวณนี้ เพราะส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มีการขยับบ่อย สายข้างในมี3เส้น สีน้ำตาลก็คือสายลายหรือสายที่มีไฟ สีฟ้าก็คือสายนิวทรัลหรือสาย0โวลต์ ส่วนสายเหลืองเขียวนี่ก็คือสายดิน ทำยาวเลย ให้ม้วนไว้แบบนี้แล้วจะดึงไม่หลุดครับ ส่วนสายดินก็พับเอาไว้ ถ้าเรามีขั้วปลั๊กแบบที่จะต่อสายดินเราก็ค่อยปอกเข้ามาใส่สายดิน แล้วจะอันตรายหรือไม่ ผมมองแล้วว่า ไม่มีส่วนที่เป็นเหล็กอยู่เลยครับ ตัวถังของเครื่องพัดลมไอเย็น จะเป็นพลาสติกทั้งหมด ไม่มีส่วนที่เป็นเหล็กครับ ด้านในนี้ก็เป็นพลาสติก ในความคิดส่วนตัวของผมแล้วไม่ต้องใส่สายดินก็ได้ ผมจะวัดไฟรั่ว ว่ามีไฟรั่วมาเท่าไหร่ มีไฟรั่วมานะครับ สังเกตแสง ไฟรั่วมาที่110 โวลต์ แล้วมันจะดูดเราหรือไม่ ตอนนี้ผมใส่รองเท้าอยู่ ผมจะใช้หลังนิ้วแตะลงไปถ้าเกิดเหตุผิดพลาด ผมจะกำมือเข้ามาโอกาสที่จะโดนไฟดูดติดนั้นยากมากครับ ไม่ดูดครับ แต่ถ้าผมถอดรองเท้า แล้วแตะลงไปจะดูดหรือไม่ ไม่ดูดครับ กระแสไหลผ่านตัวผมนะครับ 33.9 ไมโครแอมป์ ไม่รู้สึกถึงอาการโดนดูดสำหรับผมตั้งแต่100ไมโครแอมป์ขึ้นไปจะรู้สึกโดนดูดและโดนดูดรับรู้ได้ชัดเจนที่300ไมโครแอมป์ แต่ถ้าผมใส่รองเท้าอยู่ ทีนี้กระแสได้ที่ 2.9 ไมโครแอมป์
เป็นกระแสที่ไหลเข้าตัวผม แต่ไม่ใช่กระแสที่ไหลผ่านตัวผมไปลงกราวด์หรือพื้นกระเบื้อง
ซึ่งถือว่าไม่มีกระแสครับ เนื่องจากผมใส่รองเท้ามันก็เลยไม่สามารถไหลผ่านตัวผมลงไปที่พื้นปูนได้ครับ ถ้าผมต่อสายดินเข้าไป ก็จะไม่มีไฟรั่วครับ ส่วนคลิปนั้นยังไม่จบผมจะวางคลิปใหม่ไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ